สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง tarn Channel ค่ะ
วันนี้เราก็จะมากินส้มตำนะคะ ก็เหมือนเดิมปูปลาร้านะคะ อันนี้ก็จะมีหอยแครง
อยาก
มีข้าวเหนียว เนี่ยก็มีผักนะคะ เต็มไปหมด
อันนี้คืออยากกินเองล้วนๆเลย
ผักนี่แบบเต็มถาดไปหมด
ก็คือร้านแบบ
เดี๋ยวเราจะมาชิม
ลวกให้แล้วด้วย
ใช่
ดีเวอร์ ไม่สนใจหอยก่อนเหรอ
สนใจส้มตำก่อน
รสก็จะติดจักหน่อย
อืม
หูรุนเลือด
อืม กินยังไงอ่ะ ไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลย
นี่นะคะส้มตำหืมเลือด
กำลังแบบ กำลังกินเลยนะคะ แบบ กำลังแบบเลือดหยดใช่
นี่เขาลวกพอดีนะ
ใช่ ถ้าเรามาลวกเองอาจจะไม่ใช่แบบนี้
อืมอร่อยถ้าย่างมันจะหอมกว่า
ใช่ ถ้าย่างมันจะได้กลิ่นของ ของถ่านเนาะ
ต้องมีสักวัน
แต่ตัวมันไม่เสมอนะ อันนี้ตัวเล็ก
แต่ที่เราไปกินวันนั้นมันเล็กกว่า
เล็กกว่านี้เนาะ มันลอดตะข่าย
ใช่
ตะแกรงได้ตะแกรงใช่ไหม
ก็คือย่างไปย่างมามันหายหมดเลยอะมันไปผิงไฟหมดเลย
มันตกไปข้างล่าง
เอาขึ้นมาอีกทีก็คืออันนั้นเลยอะติดเปลือก
แห้งไปใช่ไหม
อืมอืมเลือด
ไหนๆเราทำไมไม่ไม่แกะให้เราเลยเนาะ เขาลวกให้เราแล้วไง ก็แกะให้เราซะเลยอะไรเงี้ย
จะบ้าเหรอ
นี่นะคะแบบคำโตๆ อืม
อืมเจอสีขาวด้วยประเด็นคำกิ้งยังจะมาเลยถ้าสุดต้องแกะตรงนี้เพราะว่าถ้าแกะในจานเริ่มมันจะนั้นไงเต็มจาน
มาลองข้าวเหนียวก่อน
นี่อุ้ยใหญ่มากไม่ยาก กินกับส้มตำก็คือดี
หมายถึง
ทั้งคู่ ถ้ากินกับกุ้งมันจะแบบอีกรสชาติหนึ่ง
หมายถึงอะไรกับกุ้ง
ส้มตำ
มันก็จะอีกรสชาติหนึ่งนะใช่ปะ ความรู้สึกมันจะต่างกันรสชาติมันต่าง
อืมเนี่ย ไม่มีใครเห็น ทุกคนรู้ ไม่รู้นะ
เราก็เห็น
มันก็ลงถาดบอ เรากรึบด้วย
ยัดไส้ขายนะเนี่ยตัวเล็กๆยังมี
มันก็ต้องมีเล็กบ้างใหญ่บ้าง
เมื่อกี้เกือบวางมวยกันละ
เขาเลือกให้ผู้ชายอ่ะ
เออลำเอียงแม่ค้าลำเอียงมากนะคะ ผู้ชายมาซื้อเลือกให้เลยอ่ะ เราไปซื้อตักเฉยเลย
ต้องแต่ต้องปลอมตัวเป็นเป็นผู้ชายแหละ
อืม
ถ้าร้านถ้าร้านไหนผู้ใหญ่ผู้ชายขายปลอมตัวเป็นผู้หญิงไป
ไม่น่าเกลียดอ่ะ อุ้ย
โอ้โหเลือด
อุ้ยอุ้ย
เต็มจานเนี่ย
พูดจาหยาบคาย
อืม ทุกคนคะ เลือดหยดค่ะ อุ้ยมันอร่อย
เกลียดแกะ ไหว แกะนี้มันเป็นอย่างนี้เนาะ
ถ้าแต่ก่อนก็จะไม่กินเลย มันแบบเอ้ย
แต่พอมาตอนนี้ กินทุกอย่างที่ขวางหน้า
ถูก
ต้องอันนั้นเนาะแบบ ชอบแบบเอาไปย่างมันจะหอมอะชอบแบบหอมหอม
ต้องไปกินปิ้งย่างค่ะ
ตัวมันเล็กอะพกไปเองได้ไหม
อืม มันจะไปกินร้านทำเพื่อกินบ้านเลย
ไม่ แล้วมันเล็กจนแบบมันลอดตะไอตะแกรงอะ กินอันนี้ที่อะไรอะเล็บฉีก
อืม เลือดเต็มมือเลย
เรารู้สึกเหมือนมีใครเรียกเราปะข้างหลัง
เรียกว่า
แกะยาก
อืม แกะให้กินทีเดียว
อืม เกลียดแกะหลายรอบ ตัวมันใหญ่เกิน
อืม
โอ้มะนาวเราเข้าใจว่าเป็นมะเออเป็นเป็นมะเขือ อืมเดี๋ยว
รถติดอีกแล้วจ้า
บ้านเรารถติดนะคะวันนี้ ติดทั้งวัน
ถุงมันเล็กไปเนาะ อันนี้แกะง่ายมาก ว้าย เราแกะไปกินไปทีละตัว อ่ะ
รวง
หืม
ไม่ กิ้ง
อือหืองานให้หน่อย
เงาเล็บฉีก
เอาช้อน ให้งานให้แค่นี้ก็ไม่ได้
อืมเล็บมันฉีกอ่ะ
ตัวมันใหญ่มากเลยนะ หรือเปล่า
ไม่
มีใหญ่กว่านี้อีกเหรอ
มีอะไรคนนี้โอ้ย
ที่ไหน
แกะไม่ได้เล็บฉีก
อือหือ
ดูมือ อันไหนที่เราแกะไม่ออกนะคะเดี๋ยวเราจะไปลวกใหม่ ให้มันสุกไปเลย ให้มันแกะได้ไปเลย
ก็ไม่แยกไว้อ่ะ
แอบไปข้างนี้
แล้วข้างนอกก็จะหิวตามเรา อืม
ยุงอ่ะมียุงด้วยเหรอบ้านเรา
มีอยู่แล้ว
เห็นผักเยอะๆอยากกินนั่นน่ะขนมจีนน้ำยา
แกะยาก
เขาเคยกินขนมจีนน้ำยาใส่หอยแครง
ไม่รู้
แต่มันต้องสุกกว่านี้เนาะ
มั้ง
เมนูเมนูแปลกของเรา ทีนี้มันไม่ออกอะ แกะจนเล็บฉีก
หืม
เป็นทางเลย
ธรรมดา
อุ้ยอีกแล้ว โอ้ย
แกะออกตัวแบบนี้เมื่อกี้หนูยังแกะออกเลย
แกะดิเล็บฉีกหมดแล้วเนี่ย อุ้ย
โคตรเผ็ด
วันนี้รู้สึกส้มตำมันอยู่ไกลเรามากเลย ไม่ถาดมันอยู่ไกลเราหรือไงเนี่ยไม่เข้าใจ
อือหือน้
มียกขวดด้วย
กินแก้วไม่อร่อย
ยังไม่อร่อย
อืมนี่ตัวใหญ่ ในไส้เนี้ย
เนี่ยเขาเลือกให้เขา เขายัดไส้ให้เราจากปกติ มันจะประมาณนี้ แล้วของผู้ชายที่เขาเลือกให้นะ มันก็จะเป็นไซส์ใหญ่ๆ ประมาณนี้เลย นี่นะคะเห็นไหม นี่นะ แต่อันนี้คือ
ไม่เห็น
นี่นะคะ แต่อันเนี้ย มันแตกต่างกันมากเลย แล้วเขาแบบยัดไส้ให้เรา แต่ขายราคาไม่ถูกนะคะ คือแบบลำเอียงอะถ้าเราไม่ยืนดูเราจะไม่รู้เลยนะว่าเขาเลือกให้กันอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือเราเห็นเห็นนะเนาะเราทำน่าเกลียดมาก มันทำให้แบบว่า เลือกให้เราสักนิดนึงมันก็จะแบบว่าเออมองไม่น่าเกลียดใช่ไหม อันนี้คือแบบ คือเห็นได้ชัดนะคะ โอ้ย แต่ดีตรงที่ว่ามี ลวกให้เราพร้อมเราไม่ต้องมานั่งลวกเองแค่นั้นเอง ตอนนี้นะมือไม้นี่ก็ เลอะ
แดงเถือก
เลอะเทอะไปหมด ต้องไปนั่งกินที่ริมทะเลเนาะ มันจะได้บรรยากาศมากเลยนะ
ปิ้งย่าง
มีแล้วมีเตานะย่างด้วยนะ
อือหือ
ไปทะเลต้องกินปิ้งย่าง
เข้าขึ้นป่าก็ต้องกินปิ้งย่าง
ไม่ถ้าไป เอ่อ บนเขาหรือเป็นแบบขึ้นเหนือหน่อยอย่างเงี้ยมันก็ต้องกินหมูกระทะ มันเป็นอะไรที่แบบว่าไปแล้วไม่กินเหมือนไปไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมบรรยากาศมันให้ กับแบบอากาศเย็นๆนั่งจิบนั่งนั่งเอ่อกินหมูกระทะไปอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไปริมทะเลก็ต้องแบบเนี่ยปิ้งย่างอย่างเงี้ย ส้มตำอะไรอย่างเงี้ย ข้าวเหนียวเราไม่หมดอ่ะ
แห้งเลย
ใช่
คนเหนียว
วันนี้ก็ไม่หมดนะคะหอยหอยแครงไม่หมด
เหลือแค่
ก็ไม่เยอะมาก เราซื้อมาโลนึงเนาะ
ยี่สิบกว่าตัวได้
จริงอะ คำนวณ
ให้ทายมีกี่ตัว
ไม่มีใครเล่นด้วยอะ
สามสิบตัว มาประมาณห้าสิบตัว
อืมเกิน อันนี้ยี่สิบ
สามสิบกว่า
สามสิบ ถ้างั้นโลนึงก็ประมาณเจ็ดสิบตัวเพราะตัวมันเล็กอะมันไม่ได้ตัวใหญ่ เพราะตัวมันนิดเดียวเอง
เฮ้ยอิ่มเนาะ คลิปนี้นะคะก็ขอตัวไปเคลียร์ท้องก่อนเพราะว่าแน่นมาก
แน่นมาก
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ช่อง tarn Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ